คือกัน เทิงเหนือเทิงเวียด เบิ่งเอาโลดพี่น้องสถานที่เพิ่น ขยับขยายบาดนี้แต่ว่ามันเป็นช่วงฤดูฝนมันตอนนั้น มันมันฝนตกมันก็เละกับดินถมไม่แน่ ตกนาแล้งนี่ สิบ่เละจังซี่พี่น้องรถเพิ่นก็ standby ไว้รถไถเพิ่นหม่องไหนมันจมเพิ่นก็สิ ถมให้ทันทีเลย นี่พี่น้อง เพิ่นซื้อลงทุนซื้อดินใหม่ บาดนี้เพิ่นว่าเพิ่นสิประกาศขึ้นราคาเด้อบาทนี้พี่น้องเด้อ ขึ้นค่าขายเด้อบาทนี่ตะกี้มันตัวละสี่สิบบาท เพิ่นสิขึ้นเป็นตัวละห้าสิบเด้อบาทนี่ ตัวละห้าสิบบาทก็ขายให้เก่าเนาะ เพิ่นว่าเพิ่นสิขึ้นราคาเด้อบาทนี่
ขึ้นแล้วครับขึ้นแล้ว
ขึ้นแล้วบ่
เพิ่นประกาศแล้ว
โอ้ประกาศแล้วบ่เพิ่นแจ้ง
อัน
โอ้
เพิ่นแจ้งขึ้นแล้วนะครับมันเศร้าเด้อ
ขึ้นขึ้นแล้วเนาะ
ตัวละห้าสิบบาทแล้วครับ
ตัวละห้าสิบบาทผู้ซื้อก็ต้องขึ้นอีกสิบบาท
ครับ
เพิ่นขึ้นร้อยบ่ โอ้เพิ่นว่าเพิ่นโทรไปหาผมอยู่เมื่อนั้น
จะขึ้นถึงสามสิบ
โอ้เพิ่นขึ้นแล้วเนาะ
ครับ
เพิ่นขึ้นแล้วพี่น้องขึ้นแล้วขึ้นก็ก็ขายได้คือเก่าเนาะ เนาะพี่น้องเพิ่นว่าขึ้นอีกสิบบาทเพราะว่าเพิ่นซื้อที่ใหม่เด้ซื้อที่ซอยเพิ่น นี่เด้นี่เด้ซื้อใหม่เด้นี่ เออเพิ่นซื้อได้แล้วไร่หนึงเพิ่นว่านี่ผมให้นี่ ได้นี่เด้ เพิ่นซื้อแล้วเรียบร้อยแล้วนี่ ได้ซ้ำนี่ละเขาเจ้าขายซ้ำนี่ บ่เด้ขายซ้ำนี่เด้ นี่เพิ่นว่าเพิ่นขึ้นขึ้นค่าสิบบาทเป็นห้าสิบบาทบาทนี่เพราะว่ามาซื้อที่ซอยกัน <laughs> นี่พี่น้องทางตลาดเพิ่นแจ้งว่าขึ้นราคาตัวละห้าสิบบาทเด้อบาทขึ้นอีกสิบบาท ก็บ่แพงหรอกพี่น้องตัวละห้าสิบบาทมันได้ขายมามันได้ขายไหม เพิ่นเพิ่มขึ้นอีกสิบบาทค่าลงทุนน้ำกันเพิ่นว่า นี่ตลาดโคกเจริญ มาได้ขายได้พี่น้องมาเอามาได้ขายเบิดละหันขายถูก หันขายแพงได้แก่เมื่อเด้ นี่พี่น้อง สถานที่เพิ่นกำลังปรับปรุงใหม่มันถมใหม่มันก็เลยจืด ตลาดโคกเจริญเด้อพี่น้องเด้ออำเภอสว่างจังหวัดสกลนครเปิดสองมื้อพี่น้อง เปิดเช้าวัน วันเสาร์กับวันอังคารพี่น้องมาได้เลย เข้ามาตั้งแต่ บ่ายสามของมื้อก็ได้พี่น้อง คือจังสิเปิดมื้อวันเสาร์นี่มาแลงวันศุกร์บ่ายสามโมงเข้ามาได้เลย มีที่พักพี่น้องที่พักที่นอนมีเบิดหม่องอาบน้ำอาบในมี ห้องน้ำห้องในมีพี่น้องเข้ามาได้เลย อ่ะ ผู้ใดเข้ามาขายได้ขายเบิดทุกคนนั่นแหละพี่น้อง เต็มกล่องเต็มล่ำเลยพี่น้องไปพิษณุโลกคือกันเนาะยายเนาะ โอ้หมานนะมึงนี่เนาะ จนรถรถมันสิเบิดบ้าละบาดนี่ ยัดเอาตัว ให้บอกมันหลาย ซัวเข้าไป นี่พี่น้อง ยัดเอามายัดเอา ฟังนี่เป็นฟังเหนือ พิษณุโลกเพิ่นว่าแต่ว่าทางมันถมไม้ดินถมไม้ก็ยางยากแน่จังหน่อย อีกบ่โดนก็แน่นดอกหลายใต้ห่างหลายได้พี่น้องมันมาซื้อเบิ่งเอาโลด ความแน่นบ่แน่นก็เบิ่งเอาโลด ยัดเอาได้ยามมันถึกจังหน่อยมันแพงมันบ่ได้ยัดเด้เด้ <laughs> อ๋อตัวสุดท้าย สุดท้ายแล้วบ่ใหญ่นี่ เนาะอัดเอา เฮ็ดจังไดมัน มันได้หลายจังได ก้าวมีลาก้าวขาจึ๊บเออบาทนี่ เดี๋ยวตัวน้อยบาทนี่ ฮือประตูอีกเนี่ย นี่พี่น้อง ยัดเอาตัวยังไงมันได้มาล่ะมันไก่ได้เนาะสิฮอดบ้าน จักร้อยโลมาฮอดพี่ สามร้อยกว่าโลพุ่นน่ะ เอาโลดเต็มที่โลดใหญ่ ยัดเอาโลดมันได้มาไก่ล่ะเห็นได ฟังนี่เวียดนามพี่น้องมารับเสืออยู่พี่ ออกไปแล้วขั้นหนึ่ง ของล่าเส้นฟาร์มเพิ่นมาแก่ให้เวียด กำลังลำเลียงขึ้นอยู่พี่น้อง เมื่อนี้ก็ดาหลายคือเก่าละ ควายเมื่อนี้เอาเขามาในตลาด ควาย หลายร้อยโตอยู่เด้ ขายเกลี้ยงพี่น้องก็เจ้า เวียดนามเหมามันมามัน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 เจ้าเดียว มาหลายเจ้าเพิ่งเวียดแน่พิษณุโลกแน่ โอ้หลายเด้พี่น้องแต่ในห้างก็เป็นเศร้าในห้างกูเด้ ควายวางสี่ห้าร้อยเบิดพี่น้อง นี่ก็ลำเลียงขึ้นอยู่นี่
ยานนะที่เห็นหน้าค่อยไม่
กำลังลำเลียงมาอยู่นี่แต่ว่ามันขึ้นไกลยักหน่อย
รู้จัก
จูงมาว่าเราไปเลี้ยง
ช่วงนั้นเรื่องรักกัน
นี่พี่น้อง
ได้หลายนะ
ห้อยเวียดเพิ่นมาซื้อนี่พี่น้อง กำลังลำเลียงมา
มือเรา เดี๋ยวไป
นี่พี่น้อง
เออ
กำลังลำเลียงขึ้นอยู่นี่ นี่ก็เต็มละขั้นหนึ่งไปได้พี่น้อง ออกไปขั้นหนึ่งแล้วเต็มแล้ว
ที่ทาน
ขั้นนี้กำลังลำเลียงขึ้นก็สิเต็มอีกแล้วพี่น้องนี่
ตลอด
อ้วนเลยพี่น้อง
เสียนอน
นี่พระเจ้ามักอ้วนๆนี่แหละ
เราขีด พวกที่เข้ากับที่โอ้ละห้าร้อยแม่นบ่ แม่นบอกพ่อใหญ่
แมน